แคปชั่นคำคมความรัก แทนความรู้สึกคิดถึง ตอนที่เราคิดถึงเขา เขากำลังคิดถึงใครอยู่นะ ฝนตกหนาวกาย ปลายฝนหนาวใจ ปลายฟ้าอยู่ไกล ปลายใจคิดถึงเธอ คำว่าคิดถึงอาจดูเป็นคำธรรมดา แต่มีคุณค่าทางจิตใจ คิดถึงห่วงแค่ไหน แต่ก็ต้องแข็งใจไว้ อยากโทรก็ต้องแข็งใจไว้เหมือนกัน ช่วงเวลาดีๆ มันผ่านไปเร็วเหลือเกิน คิดถึงนะ อีกคนไปได้ดี อีกคนอยู่กับที่ไม่ไปไหน ฉันชอบเดินตากฝนเสมอ เพราะถึงแม้จะร้องไห้ ก็ไม่มีใครสังเกตเห็น คิดถึงเธอจัง โลกนี้สร้างความคิดถึงไว้ เพราะเตือนใจความสำคัญของความรัก ใจยังอ่อนแอ เพราะแคร์คำว่าคิดถึง ความคิดที่ทรมานที่สุด ไม่ใช่คิดเลข แต่เป็นคิดถึงต่างหากล่ะ บางวันชีวิตก็ยากเกินกว่าจะอยู่คนเดียวได้ เธอคิดอะไรอยู่ฉันก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าฉันคิดถึงเธอชิบหายเลย ในโลกนี้ความคิดถึงไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการลืม แต่สุดท้ายมันก็แค่ปล่อยวาง อย่าติดใครมากไป เพราะวันไหนที่เขาไม่อยู่ เราเองนั่นแหละที่จะอยู่ไม่ได้ อกหักยังพอทำใจได้ แต่ความคิดถึงนั้นมันห้ามกันไม่ได้ รับบริจาคความคิดถึงเพื่อมอบให้ผู้ประสบภัยความเหงา ที่สวยงามกว่าการเจอกันทุกวัน คือการคิดถึงกันทุกวัน ไม่ว่าจะได้เจอหรือไม่ก็ตาม ความคิดถึงเหมือนเสียงกระซิบ ไม่ได้ยินแต่รับรู้ได้ด้วยหัวใจ การคิดถึงบางครั้งก็รู้สึกดี แต่บางครั้งก็รู้สึกทรมาน ความคิดถึงมันพิเศษตรงที่มันสามารถทำให้เราเห็นภาพของใครบางคนได้ชัดเจน โดยไม่จำเป็นต้องเจอหน้า อารมณ์โดดเดี่ยว สมองเราจะถูกสั่งการด้วยความคิดถึงอยู่เสมอๆ ทุกๆปีจะมีฤดูหนึ่งที่เราจะโคตรคิดถึงใครบางคน ความคิดถึงทำให้เรารู้ว่าในชีวิตยังมีคนให้เรารักอยู่เสมอ บางครั้งสิ่งที่ทำร้ายเราได้มากที่สุด คือความคิดของเราเอง คิดถึงวันเก่าๆจัง กลับมาให้กอดอีกได้ไหม